สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ช่องแสงทองพารวยนะคะเนาะ วันนี้มาอยู่ที่สำนักปู่เทพพุทธทันนะคะ
ป้าทิพย์ Channel อยู่ที่สำนักปู่เทพ สำนักทิพยสถานธรรมปู่เทพ
หวยออกวันที่เท่าไหร่ที่1จิกา
วันที่ 16
ที่16ครับ
16 ตุลาเนาะ
16 ตุลา67
ค่ะ ตรงกับวันพุธ
วันพุธเนาะโอ้แสงทองพารวยป้าทิพย์
ค่ะ
Channel
ค่ะ
วันนี้อำพลเป็นพี่ใหญ่พาน้องๆถ่ายทำนะครับ
<laughs>
สำหรับ แนวทางของคุณแม่รัตดาหงสมศรี
ค่ะ
เจ้าแม่นาคีแห่งห้วยลาด บางครั้ง FC ช่องใหญ่ของเราคืออำพล Channel FC หลายๆท่านเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆท่าน อยากทราบว่า ปู่เทพ หลังจากโน้นมาเป็นยังไงและทำไมต้องเกิดสิ่งแบบนั้นขึ้นกับปู่เทพด้วยใช่ไหมอำพล
ครับ
อืม
ก็มี FC หลายๆท่านนะครับ ดูคลิปปู่เทพแล้ว บอกว่าขนลุกมากๆ แล้วก็ เห็นปู่เทพเหมือนคล้ายๆองค์ปู่พญานาคเข้าแฝง ฟังเสียงปู่เทพแล้ว ขนลุกแทบทุกคนเลยที่คอมเมนต์มาแล้วก็โทรมาหาช่องอำพล Channel นะครับ วันนี้ก็อยากจะ กราบเรียนถามปู่เทพ ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับปู่เทพ
เดี๋ยวจะชี้แจงให้ FC ช่องอำพล Channel นะครับและ YouTube หลายๆช่องที่มาถ่ายให้รู้ไว้ว่า วันนั้นเป็นวันที่ปู่เทพไปบวงสรวง เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา ตั้งแต่เป็นครูบาอาจารย์มาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับปู่เทพ เพราะว่าที่ของเขามันแรงมากครับ วันนั้นปู่ใหญ่ปู่นาคนะครับปู่นาคใหญ่เลย ที่อยู่ใต้เมืองบาดาลน่ะเข้ามาแฝงประทับตัวปู่เทพโดยไม่รู้ตัวเลยพยายามกั้นแล้ว
ค่ะ
แต่มันไม่ออก พยายามปัดแล้วแต่มันไม่ออกนะครับ อยู่แล้วอยู่เลยตอนนี้ยังไม่ออกอีกนะเนี่ย ถึงเวลาพูดเนี่ยยังไม่ออกเลยเหมือนรอใครสักคนอีกนะเนี่ย
ให้ผมไปช่วย
เหมือนรอใครสักคนอีก ตอนนี้ สายพญานาคกำลังหลั่งมาหาปู่เทพเพื่อมากราบขอพร ดวงจะได้เปิดทรัพย์จะได้เปิดบารมีจะได้เปิดบางคนก็ร้องห่มร้องไห้มาหาปู่เทพให้ปู่เทพเปิดให้หน่อย เหมือนบอกว่าปู่เทพเหมือนปู่เทพเป็นครูใหญ่เขา เหมือนปู่เทพเป็นพ่อใหญ่ของเมืองบาดาลน้อมพอน้อง มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะ นอนกลางคืนก็ยังไม่ออกกลางวันก็ยังไม่ออกทำยังไงก็ยังไม่ออกอยู่ นะครับเหมือนกับรอใครสักคน เหมือนกับรอ เขาเรียกว่ารอญาติรอลูกรอหลาน ให้มาเอาบุญจากปู่เทพไป ปู่เทพจะได้ให้เขา เหมือนเขารออยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะอัมพล ยังงงยังเวียนยังอะไรอยู่ ยังรออยู่นะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังรออยู่วันนั้น มันเข้า วันนั้นมันเข้าปู่เทพแบบไม่รู้ตัวเลย ปู่ศรี ครับ
เป็นหยังเนาะ บอกเด้อบอกเด้อจังสิได้ฮู้เด้อว่าเป็นอีหยัง
อัมพลหันกล้องไปให้ FC ดูสักครั้งหนึ่งก่อน
บอก จังสิได้ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ
ดีใจหรือเสียใจมาจากไหนเนาะเสียงหวานๆนี่
เป็นหยังเนาะ ให้
อยากกินขนมหรืออยากกินน้ำแดง เอาคุยกันคุยกันคุยกันก่อน
เอา บอก
วันนั้น
เสียงมาจังได้ฮู้ว่าเฮ็ดจังไดจังสิถูกต้องเอาเป็นหยังเนา
คุยกันก่อนมาถึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ปู่ศรี
ะ
เคลียร์กับร่างเขาก่อน
และเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับ
ใจเย็นๆรู้แล้วว่าดีใจ ดีใจ ตั้งแต่ยังมาบ่ถึงเนี่ยเนาะ
เป็นหยังเนาะบอกเด้อ
อยากได้อะไร ไหนลองคุยกันดิ โอ้ รูปหล่อๆหน้าสวยๆอยากกินกล้วยหรืออยากกินขนม
บอกก็บ่ฮู้แล้วเนาะ เป็นหยังเนาะบอกปู่ติล่ะเป็นหยัง
อยากได้บวงสรวง
โอ้อยากได้บวงสรวงเดี๋ยวรอก่อนอยากได้บวงสรวงต้องให้โชคปู่ ต้องจะมีค่าน้ำมันไปหา นะ ถึงวันเวลาเดี๋ยว จะเชิญปู่เทพไปเนาะ
จังซั่นตัวมันจังสิฮู้ต้องบอกจังซั่นตัวจังสิฮู้ว่าเป็นหยัง
ต้องให้ปู่ค่าน้ำมันนะปู่จึงจะไปถึงมันไกลเนาะ
มันต้องมีค่าน้ำมันมีค่าเดินทางมี
วันไหนดีเดี๋ยวให้เสร็จข้าวน้ำข้ามปลาอุดมสมบูรณ์ก่อนอย่าเพิ่งร้อน
ปัจจัยเยอะแยะ
ได้ไหม ได้ไหมขอได้ไหม
ค่าจ่าย
ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
งั้นต้องคุยกันง่ายๆนะแม่ <laughs>
อันนี้
ได้เนาะได้ตั้งเอา
ได้แล้วก็เชิญ
ตั้งสติให้ดี สำรวมให้ได้
มาบอกครูแล้ว
คนเก่งต้องคุยกันรู้เรื่อง
รับทราบรับทราบ
อ้าวทำสติให้ดี คุยกันให้รู้เรื่องเนาะเดี๋ยวสักวัน ก็จะไปจัดให้ เหมือนแม่รัตดาเอาใหญ่ๆเลยเนาะ ได้ไหมครับ ได้เนาะ
ได้ได้ค่ะ
ได้ก็
โอเค
โอเค
ได้ก็โอเคเงียบมาอำพล
โอเค
ต่อคลิปต่อ
นะ นิ่งนิ่ง
ปู่เทพว่าได้ ได้ตัวปู่
ขอบคุณ
ได้
เทพรับก็ไม่ยาก
ปู่ศรีครับ
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก
เนาะครูบาอาจารย์รับปากละ
ขอบคุณปู่ศรี
ระดับ อาจารย์รับ ไม่ต้องโกหกอาจารย์ก็พอ เนาะ ได้ไหม
เอาตั้งสติแม่เทพ
ตั้งสติสำรวมให้ได้
โอเคครับ
ตั้งสติ
ตอนนี้ให้คุณแม่เพิ่นตั้งสติเด้อกุมารเอ๋ย
อย่ารบกวนร่าง
อย่ารบกวนเพิ่นได้
เดี๋ยวสิบ่ได้
ตอนนี้กำลังมาทำงาน
อยู่ที่
โอเค
เดี๋ยวจะทำให้อยู่จะเอาให้ใหญ่ๆเลย
รอ อยู่บ้านรอบ้านรอ
ขอบคุณปู่ศรีมาอำพลเข้ามา ต่อ
ดีใจแล้วดีใจแล้วไปพักอยู่ที่บ้านรอเฝ้าบ้านหนู
สำรวม
พร้อมแล้วยกมือเลย สำหรับที่ปู่ไปบ้านแม่ครูรัตดามานะครับ เวลา องค์นาคีเขาเรียกว่าธิดานาคีเข้า ไม่มีบัดดี้ไม่มีคนที่จะถามแม่ครูรัตดาเลยว่าต้องการอะไร ปีติยินดีอะไรไหม ขาดเหลืออะไร นะครับมีแต่คนร้องไห้ทั้งนั้นหมดเลยนะอำพลปรากฏเห็นใช่ไหม ครับ ปู่เทพยังอดไม่ได้ที่จะร้องไห้เพราะว่าปู่ นาคราชเข้า พอเข้ามาลึกๆป่านนี้ก็ยังไม่ออกอยู่ ผมคิดว่าต้องรอลูกรอหลานรอเหลน ที่จะมารับส่วนบุญที่จะมารับพลัง เขาเรียกว่าพลังโชคพลังเปิดจากเมืองบาดาลเด้เอาเงินเอาทรัพย์ไปใช้ แต่ละบริษัทก็ยังรอคิวอยู่ รอให้ปู่เทพไปเจิมให้กับแม่ครูรัตดา นะครับ ต้องไปคู่นะอำพลอย่างที่เขาว่าแหละ ต้องไปคู่ ผมต้องไปอธิษฐานจากนั้นก็ให้แม่ครูรัตดาเป็นคนเจิม จากนั้นงานตรงนั้นมันถึงจะได้สำเร็จ คนจะได้พาไปก็คืออำพลนั่นแหละเป็นคนพาไปแล้วไปถ่ายทำทุกที่เผื่อได้โปรยเป็นอภัยทาน ให้พี่น้องได้ดู ไว้ ว่า นาคามีจริง ไม่ใช่มีแต่สมเด็จองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องจริงอีกศาสนาพุทธเราใช่ไหมอยู่มาหลายพันปีพญานาคก็คู่กับพระพุทธศาสนามาเป็นหลายพันปีเหมือนกัน มันเป็นเรื่องจริงมาก ถึงพญานาคจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริงแต่เขาก็มีกายทิพย์ มีบุญทิพย์ พอที่จะอำนวยอวยชัย เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีเปิดความสุขให้กับลูกหลานของท่านพญานาคเองที่จะได้มีโชค ทำไมทุกคน ทำไมทุกคนถึงไม่มีโชคเหมือนกัน เพราะว่าบุญทำมาไม่เหมือนกันเด้ หากแม้นบุญกุศลคุณเกิดแล้ว คุณมาขอพรมากราบไหว้ปู่เทพ เหมือนกับว่าผมเหมือนเป็นนาคองค์ใหญ่มันพูดไม่ถูกเขาจะหาว่าปู่เทพอุปโลกตัวเอง จริงๆแล้วนาคใหญ่ก็แฝงตัวผมมาตั้งแต่เด็กแล้วได้ แต่มันก็หายไปนานมากอำพลเอ้ย หายไปนานมากเพิ่งมาโผล่วันที่ ปู่ไปบวงสรวงนาคราชให้กับแม่ครูรัตดา เพิ่งเข้าวันนั้นเลยป่านนี้ยังไม่ออกยังสลึมสลืออยู่ นะครับ เหมือนรอใครสักคนที่กำลังจะมาหาเราหลายๆคนหลายๆร้อยคนพันคนหมื่นคน เหมือนรอเราเหมือนรอลูกหลานสักคนอยู่ มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ขอบคุณพี่น้อง FC ช่องอำพล Channel และหลายๆช่อง ที่ มีกำลังใจ ให้มาลัย ให้ค่าบวงสรวงเนาะมีผลไม้มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมมือช่วยกันให้กับแม่ครูรัตดา ขอบคุณปู่แก้ว นะครับขอนแก่น ขอบคุณพ่อตุ๋ย ขอบคุณคุณป้าหลิงหลิงนะครับ ปู่เทพเรียกป้าหลิงหลิงอีกแล้วต้องเรียกเจ๊หลิงหลิงนะครับจากนั้นก็พี่น้อง FC ที่โอนเงินมาร่วม <coughs> ให้กับ คุณแม่รัตดาเผื่อชีวิตของเขา เผื่อชีวิตของคุณแม่ จะได้ดีขึ้น ตอนนี้คงจะ ต่อชีวิตได้ไม่มากก็น้อยน้องพลเนาะ ไม่มากก็น้อย วันนั้นคุณแม่ให้เลข
57กับ51ครับ
57กับ51พี่น้องอย่าลืม นะครับถ้าจะเอา3ตัว ปู่เทพความชอบปู่เทพเองนะอำพล ก็517สวยไหมอำพล
สวยครับ
ก็เลขแม่ครูรัตดานั่นแหละ แม่รัตดาให้51กับ 57มันมีเลข 1ปนมา
ค่ะจับใส่กัน
อ๋อ
อืม
ขั้นกลางพอดีเลยปู่
มันมีเลข1ปนมาเอาไปเข้าเลย5ก็อยู่คงที่
ครับ
1ก็อยู่คงที่7ก็อยู่คงที่ น่าจะเป็น517ถ้าไม่ออก17หรือ517เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าของมันแรงมาก นะ คอยดูโค้งสุดท้าย ดูเลยอำพลว่าจะจริงเหมือนปู่เทพพูดไหมแม่ครูต้องให้17แน่ ฟังนะถ้าปู่คาดการไม่ผิดปู่เทพยังไม่ได้คุยกันกับแม่รัตดาเลยแต่ ประเมินเอาตัวเอง นะครับแต่ประเมินเอาตัวเองว่า ยังไงต้อง51 57บ้า หรือว่ามันสิเป็น517บ่ พี่น้อง อย่าเชื่อปู่เทพมากนะให้เชื่อแม่ครูรัตดาที่สุดว่าเป็นยังไง สำหรับแนวทางในการบวงสรวง พี่น้อง ขอบคุณ ที่ให้กำลังใจปู่เทพ หากแม้นมีงานมีการอยากให้ปู่เทพไปร่วม สำนักฤาษีร่างทรงองค์เจ้าทุกอย่าง ก็ติดต่อมาที่ปู่เทพหรือติดต่อมาที่ศิษย์เอกผมก็คืออำพล Channel นะครับ ติดต่อผ่านมาได้เลย นะครับว่าจะให้ปู่ไปทำพิธีแบบนั้นแบบนี้ให้นะปู่นะก็ผ่านมาที่ช่องอำพล Channel เลย อยากรู้อัปเดตนะครับแม่รัตดา ทุกอย่างก็ดูที่ช่องอำพล น่าจะเป็นภาวะบุญแล้วแหละ เดี๋ยวอำพลก็จะไปตามโค้งสุดท้ายให้พรุ่งนี้ เมื่อลืนนี้ ต้องทันเด้อ ตามให้พี่น้อง FC ที่เขากำลังติดตามดูให้เขาได้รู้ได้ทราบและได้เห็นกันนะครับ ฉะนั้น ทุกๆอย่าง ก็อยู่ที่ดุลพินิจของ FC ทั้งประเทศ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแม่ครูรัตดา ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ของเรา นะครับแสงทองพารวยป้าทิพย์ Channel และบ่าวสินค้าวิถีชาวบ้านที่มาถ่ายทำปู่เทพในวันนี้ นะครับ ฉะนั้น พี่น้องทุกที่ เมตตาพลยังไงก็เมตตาแม่รัตดาอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากำลังใจปู่เทพบอกตามตรงเลยว่า วันนั้นเป็นวันพิเศษ ที่นาคใหญ่องค์ดำ เข้ามาสิงสถิตในตัวปู่เทพป่านนี้ยังไม่ออกเลย เหมือนรอใครสักคนอยู่ หากแม้นพี่น้อง FC ที่เป็นสายยานพญานาค นะครับอยากจะมาขอพรอยากจะให้ปู่เทพหรือปู่ใหญ่เปิดให้ก็เข้ามานะครับไม่ได้เสียตังค์แม้แต่จักบาทขอแต่ว่าท่านมาถึงที่นี่ นามพล
ค่ะ
ขอให้ท่านมาถึงที่นี่แล้วท่านจะกลับไป ชีวิตครอบครัวล้ม ชีวิตครอบครัวพัง บ้านเรือนอยู่เย็นไม่เป็นสุขทำธุรกิจไม่ก้าวหน้าทำการค้าไม่ก้าวไกลก็ ท่านอยากจะมาหาปู่เทพก็ติดต่อผ่านมาที่อำพล Channel นะครับ อำพลมีอะไรถามปู่ไหม มันตื้นตันใจ มันงง มันผวามันเป็นยังไงว่าดูซิตอนนี้อำพลฝันยังไงไหมถามความรู้สึกหลังจาก ไปงานแม่ครูมาฝันยังไง บอก FC สิฝันยังไงมั่งอย่าอุบอิบคนเดียวไม่ได้เด้ FC ฟังอภพลพูดครับ
โอ้มันจะดีวะล่ะครับ
ดีสิ ดีมากๆเลยแหละ อภพลพูดสิมาผมจะหันกล้องให้
โอ้
นะครับ
ครู
มา สวัสดี FC ของอภพล Channel นะครับ
เอาสวัสดีครับ ก็ จริงๆแล้วจองพ้นก็จะเล่าความฝันดีบอหรือบ่ดีก็ เนื่องจากว่า FC เนาะ แม่ครูรัตดาก็ปล่อยตัวเลขไปแล้ว
ครับ
กลัวว่าเลขที่ช่องอำพลฝันนี่จะทำให้ FC นี้เผลได้ แต่ว่าถ้าไม่เล่าก็พอดีปกติผมเพิ่งเล่าให้ปู่เทพฟังว่าผมจะเล่าดีไหมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็ ก่อนที่แม่ครูจะบวงสรวงวันหนึ่งผมฝัน มี ผมไม่แน่ใจเป็นผู้ชายนะครับซึ่งไม่ค่อยชัดเจนในฝันเขาวิ่งมาบอกผมว่าเลขแม่ครูออกแล้ว126ได้ยินชัดไม่มีเพี้ยน อันนี้ปู่เทพขอ
พี่น้อง อยู่ที่สภาวะบุญนะ
ใช่ครับ
บางครั้งก็จะมาสื่อกับศิษย์เอกผมก็ได้นะครับกับคนที่ เป็นบริวารแม่ครู นะครับจะสื่อผ่านอำพลก็ได้พี่น้องอย่าสับสนนะระหว่างเลขปู่เทพ กับ FC ของ อำพล Channel นะครับอำพลบอกเพื่อเป็นแนวทางบอกว่าหลังจากไปงานบวงสรวงมา
ก่อนครับปู่
ก่อนใช่ไหม
ก่อนจะบวงสรวงปุ๊บ ฝันเลยครับฝันว่ามีผู้ชาย
ครับ
ซึ่งมองดูครับคล้ายครับคาเหมือน มันเร็วมากครับเหมือนใส่ชุดขาวๆนี่แหละ
ครับ
เราวิ่งมาบอกแล้วผ่านไปเลยบอกว่าเลขแม่ครูรัตดาออกแล้ว126ผมก็คิดอยู่หลายวันนะว่าผมจะเล่าให้ปู่เทพฟังไหม
อืม
เพราะว่า FC ก็ได้ดูคลิปของแม่ครูไปแล้วนะกลัว FC จะเขวหน้าเขวหลังในตัวเลข
ครับ
อันนี้ก็เล่าเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าต้องมาเชื่อ ช่องอภพลนะในตัวเลขฝันของผมนะครับ
อำพล ใช่
ตัวนี้เป็นแค่อำพลฝันเนาะ FC ต้องวิเคราะห์
ฝัน ก่อนบวงสรวงวันหนึ่ง
วิเคราะห์ให้ดีๆเดี๋ยวจะไปสับสนกับเลขแม่ระดา
ครับ ใช่ก็คือเลขของแม่ครูรัตดาก็คือเลขของแม่ครูรัตดา
ครับ
ครับ
ตัวนี้อำพลเล่าให้ฟังแค่ความฝันเนาะถ้าชอบค่อยจัดของอำพล
ครับเป็นความฝัน
ฉะนั้นขอบคุณอำพลที่มาให้แนวทางนะครับ
ความฝัน
ครับ
แนวทางกับ FC ช่องอำพล ฉะนั้น FC ต้องตามต่อ นะครับตามต่ออำพลตามต่อไปถึง บ้านแม่ครูรดา
ครับ
นะครับว่าเหตุมันเป็นยังไง1 2 3 4 5ฉะนั้นตอนนี้ก็ขอขอบคุณช่องอำพล Channel แล้วก็แสงทองพารวยป้าทิพย์ Channel และบ่าวสังขารวิธีชาวบ้านด้วยนะครับ ที่มาถามประสบการณ์ควันหลงงานไหว้บวงสรวงใหญ่แม่ครูรัตดาที่บุรีรัมย์ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงมีโชคในวันที่ 16 เนาะ
ค่ะ
16 ตุลาคม
ตุลาค่ะ
2567 เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ สาธุ
ครับสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณปู่เทพมากค่ะ
จะดีว่าล่ะปู่
ดีจะเป็นไรไม่ต้องตัดเข้าใจไหมเล่าประสบการณ์เฉยๆ
แต่ว่าฝันนี่หลีได้ยินชัดเจนเลย126เลขแม่ครูออกแล้ววิ่งมาบอกผม
ครับ ครับ
เลขแม่ครูระดาออกแล้ว126
ครับ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังได
หรือว่าจะเป็นสะพานบุญคู่กันบ่กับแม่รัตดา
เนาะบุญ
ก็บ่ฮู้กัน
เนาะ
อย่าลืมไปตามพี่ชายเพิ่น
ครับ
แล้วก็แม่ครูระดามาป่นกันเลยในคลิปเดียว
126
ครับ
เด้อ
ครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้เพิ่นขอพรนางก่อนเพิ่นสิลงผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อได้ครับ
ให้เพิ่นขอพรอยู่ท้าววิรูปักษ์ก่อนเดี๋ยวรอสักครู่
ค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
ถ่ายคลิป
แถมไปแม่ครูเทียมสีห้วยทับทั้น
วันนี้แม่ครูเทียมศรีห วยทับทันจะมารำขอโชค
เอาตามใจเลย
ที่ปู่วิรูปักโขนะคะทิพสถานปู่เทพ
ต้อง ห้วยทับทันเขานะ ยาวนะ
สวัสดี FC นะครับทางช่องอำพล Channel นะครับทุกท่านเลยนะครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ทิพสถานปู่เทพนะครับวันนี้แม่ครูเทียมศรีนะครับมาอีกแล้วมาขอตามต่อนะครับลำขอตัวเลขกับท้าววิรูปักโขนะครับงวด16ตุลาคม67นะครับ
โอ้ตัวสมัครส่วนตัวเลยไม่เลย
เอาดนตรีอยู่บ่
เอาที่เอามาวิทยุเขาได้ทางนั้น
ไม่เคยเปิด ที่น่าเปิดเป็น
ภะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอะหัง วันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา
สวัสดีครับ FC ที่นี่ที่สวัสดีครับ
นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
เจอกัน บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ ศาลปู่เทพ ครับ
เม
ส่วนแม่
ตัญจามหาลาโภปิโยนาคะอันทะปริตัง
ครูเทียมศรีจะมารำขอโชคขอลาภ จากท้าววิรูปักโข ที่ศาลปู่เทพครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะแก้วตุอะเป็นที่เพิงพันเตหมายถึงเจ้าดวงแก้วหน่วยสาม ย่อมโนแก้ววันท่าขั้นท่ามาล่าบูซ่ายอดแก้วอันประเสริฐ สัพพัญญู